สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ไม่ไปไหนกัน วันนี้ยายไรลี่จะมาทำน้ำปลาหวานนะคะ ได้มะม่วงมาจาก Great Wall อยู่2ลูกค่ะ เป็นมะม่วงที่มาจากเม็กซิโก มันคงไม่อร่อยเหมือนมะม่วงบ้านเรานะคะ มะม่วงบ้านเรามีหลากหลายชนิดที่จะให้เลือกมารับประทานกับน้ำปลาหวาน วันนี้ยายไรลี่จะพาเพื่อนๆไปดูว่ามะม่วงที่นี่เป็นยังไง แต่ว่าความอร่อยน่าจะไม่เท่ากันที่ยายบอก แต่ว่ายายมีแอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวจะมาทานกับน้ำปลาหวานได้ค่ะ เราไปช่วยกันทำน้ำปลาหวานกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบของการทำน้ำปลาหวานของยายไรลี่ค่ะ ยายซื้อมะม่วงมาจาก Great Wall ค่ะ เป็นมะม่วงที่มาจากเม็กซิโก ลูกโตๆกลิ่นฉุน ความอร่อยแพ้มะม่วงบ้านเราค่ะ ได้แอปเปิลเขียวค่ะ จะมีรสเปรี้ยวหน่อย แล้วก็ส่วนผสมในการทำน้ำปลาหวานมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ กุ้งป่น และกุ้งเป็นตัว ใส่เป็นตัวเลยนะคะ แล้วก็มีหอมแดงหั่น มีน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ พริกสด แล้วก็พริกป่นนะคะ มีกะปิค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกะปิก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุดิบที่ยายจะเอามาทำน้ำปลาหวานค่ะ มาเริ่มทำน้ำปลาหวานกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว เติมน้ำลงไปเพื่อให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วเราก็ใส่กุ้งป่นเข้าไปค่ะ ใส่กุ้งป่นคนให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ถ้าแห้งหรือเหนียวเกินไปเราก็เติมน้ำได้ค่ะ จากนั้นยายก็ใส่กะปิค่ะ คนกะปิให้ละลายไปกับน้ำตาลนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเคี่ยวไป ให้กะปิละลายด้วยค่ะ ตอนนี้กะปิละลายเข้ากันดีแล้ว ยายใส่หอมแดงลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้หอมแดงสุกค่ะ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมาแล้วค่ะ แล้วจากนั้นใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งเป็นตัว แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีก จากนั้นยายก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วมันก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้น้ำปลาหวานของเรา ก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำปลา สวยงามค่ะ เคี่ยวไปแล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ เพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้ค่ะ ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่พริกสดค่ะ ยายใส่ไม่หมดค่ะ เพราะว่ากลัวเผ็ดค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวจน ได้เหนียวได้ที่แล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะ นำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำปลาหวานของยายไรลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำปลาหวานของยายไรลี่พร้อมกับมะม่วง เป็นมะม่วงสุกซะแล้ว แล้วก็มีแอปเปิลเขียวค่ะ มารับประทานกันได้เลยค่ะ น้ำปลาหวาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาหวานของยาย น้ำปลาหวานของยายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยาย ยาย will try I will try to my friend. Yeah, I will try น้ำปลาหวาน and มะม่วง
It's me.
Go sit next to ยาย Go sit next to ยาย
เนี่ยค่ะ ใส่กุ้งหน่อยค่ะ อร่อย รับประทานกับแอปเปิลเขียวค่ะ อร่อยมาก อันนี้มะม่วง ที่ยายบอกมาจากเม็กซิโก มันจะสุกแล้วค่ะ มันไม่กรอบ มันเหนียว แล้วก็มันหวาน อร่อยสู้มะม่วงบ้านเราไม่ได้ค่ะ มะม่วงบ้านเรามีหลากหลาย มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายพันธุ์ อันนี้มันไม่มีตัวเลือก แต่น้ำปลาหวานอร่อยค่ะ เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าที่ประเทศไทยโควิดระบาดเพิ่มขึ้นอีก เพื่อนๆระมัดระวังด้วย ไปไหนมาไหนให้ใส่แมสนะคะ พกแอลกอฮอล์เจลด้วยค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจาก ยายไรลี่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยน้ำปลาหวานอร่อย แต่มะม่วง
Please open.
มันอ่อนไปหน่อย
For me.
เหมือนมันใกล้จะสุกแล้วค่ะ
Open it.
เดี๋ยวยายไปชิมให้ดูก่อน น้ำปลาหวานอร่อย เอาชิมกับแอปเปิ้ลก่อน แอปเปิ้ลเขียวอร่อยกว่าค่ะ เพราะว่าแอปเปิ้ลเขียวกรอบ
Can you open it?
กรอบและสดกว่ามะม่วง You want to try with ยาย
No, that's spicy.
Yeah. Spicy, yes. You cannot eat.
No, we just we open this. It is good, yummy, yummy.
Yum, yummy, yummy.
Can you open this for me?
Can you say มะม่วง
More.
มะม่วง
More.
มะ มะ
Ma.
ม่วง
More.
น้ำ
Da.
น้ำปลา
Da.
หวาน
Two.
Again มะม่วง
A more.
น้ำปลาหวาน
More.
อ้าว
Can you open this?
Yes, you can. I can open for you. Wait a minute. เดี๋ยวยาย try to my friend ก่อน
I'll open for you, me.
Yummy, yummy. Special meal อาหารพิเศษมื้อเย็นค่ะ
Mashed potatoes, green beans.
Mashed potato
Very standard.
ค่ะ อันนี้ฝีมือลูกเขยค่ะ วันนี้ลูกเขยทำอาหารให้ยายและก็ตา ยาย and ตา ว้าว Looks yummy, looks yummy. อาหารมื้อนี้ค่ะ ลูกเขยเป็นคนทำเป็นสเต็ก แล้วก็มีมันบด แล้วก็ถั่วอบเนยค่ะ อร่อยมาก ไรลี่ชอบทานมันบดนะคะ ชอบมากเลย ชอบมันบด แล้วชอบทานผักด้วยค่ะ เชียร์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 ว้าว
Drink a little bit.
Drink a little bit.
After she has
วันนี้ยายไรลี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย
Join us.
อ่ะ